เอาแล้วนะ หนูนกบินมาลิบลิบนกกระจิบหนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูงบินล่องลอยมา หกเจ็ดแปดเก้าสิบตัว นกกระจิบคุยกับนกกระจอกว่าหัวถลอกจะทำอย่างไรดีนกกระจอกบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวทายาให้หายเจ็บทันที หนึ่ง สี่ห้าหก เก้า วันนี้ครูเกดมีนิทานมาเล่าให้ฟังเรื่องแพนด้าน้อยไม่เชื่อคนแปลกหน้าอ่าเด็กๆต้องอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ หมีอะไรคะ อ่าหมีแพนด้าเดี๋ยวมาดูกันว่าหมีแพนด้าเขาไปเที่ยวที่ไหน ใช่หรือเปล่าอ่าขณะที่ระบายสีกระทงในสมุดพีพีก็พูดขึ้นมาว่าคุณพ่อครับผมอยากไปเที่ยวงานลอยกระทงจังเลยคุณพ่อก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าได้สิเดี๋ยวคุณพ่อพาไปนะ วันต่อมา แม่และพ่อก็พาพีพีไปที่สวนสาธารณะหลังบ้านเขาจัดงานวันลอยกระทง อ่าเห็นไหมพีพีรู้สึกตื่นเต้นมากมองไปรอบๆตัวผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย โอ้ตื่นเด็กๆเคยไปเที่ยวงานลอยกระทงหรือเปล่าเคยไปมาไหมคะ <coughs> ไปมายัง อ๋อ แม่ครับผมอยากไปเล่นโยนลูกบอลตรงนู้นน่ะพีพีขอคุณแม่ที่จะไปเล่นโยนลูกบอลคุณแม่ก็เลยบอกว่าได้สิจ๊ะเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่พาไปเล่นโยนลูกบอลนะพีพี อ่า พ่อพาพีพีเดินไปเที่ยวในงานต่อแม่บอกพีพีว่าจับมือไว้แน่นๆนะเราจะได้ไม่หลงกันเห็นไหม พีพีก็เลย ในงานพีพีเห็นเด็กบางคนยืนร้องไห้ หาพ่อกับหาแม่ไม่เจอหนูจะทำยังไงดี พีพีก็ยิ่งจับมือคุณแม่แน่นขึ้นเพราะว่ากลัวกันหลงกับคุณแม่ พีพีเดินผ่านร้านคุณจิงโจ้ที่กำลังทำสายไหมหลากสีพีพีจึงขอคุณแม่ว่าคุณแม่ครับผมขอกินสายไหมหน่อยได้ไหมครับคุณแม่บอกว่าได้สิจ๊ะแต่กินเยอะไม่ได้เพราะสายไหมมันมีรสชาติทำไม รสชาติหวานถ้ากินเยอะๆแล้วจะทำให้ฟันทำไมคะ ฟันผุฟันจะเป็นสีอะไร สีดำดำเพราะว่าเด็กๆต้องพอกินเสร็จแล้วต้องทำอะไรคะ ต้องแปรงฟันด้วยถ้าไม่งั้นฟันจะมีสี สีดำ พีพีเห็นชิงช้าสวรรค์คุณพ่อก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันลูกพีพีร้องเย้เย้เย้ดีใจมากๆเลยผมอยากขึ้นชิงช้าสวรรค์มานานแล้ว พีพีวิ่งนำคุณพ่อกับคุณแม่ไปก่อน แล้วก็มีคุณแรคคูนเดินเข้ามาทักพีพีว่า หนูหลงกับแม่กับพ่อหรือเปล่าจ๊ะ พีพียืนมองคนแปลกหน้าแล้วจึงตอบไปว่า ผมไม่ได้หลงครับเดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่กำลังเดินตามมา พ่อกับกับแม่ก็เดินมาถึงพอดีแล้วก็ขอบคุณคุณแรคคูนที่เดินมาถามพีพีว่าหลงกับคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า ขอบคุณด้วยความห่วงใย คุณแรคคูนก็ยิ้มตอบก่อนเดินกลับไปหาครอบครัว จากนั้นพีพีกับพ่อกับแม่ก็ขึ้นบนชิงช้าสวรรค์ดูวิวในงานตอนกลางคืนเนี่ยพอขึ้นไปมุมสูงเด็กๆก็จะเห็นบรรยากาศในงานรอบๆเอาละได้เวลาไปลอยกระทงแล้วคุณพ่อบอกพีพีเมื่อลงจากชิงช้าสวรรค์พีพีร้องดีใจมากเพราะเพราะว่าเขาอยากลอยกระทงมานานและพีพีตื่นเต้นมากๆในขณะที่คุณแม่เดินไปซื้อกระทงคุณพ่อก็พาพีพีเดินไปนั่งรอที่ข้างๆริมสระน้ำ พีพีก็เลยรู้สึกเบื่อก็เลยลุกขึ้นไปวิ่งเล่นอยู่ข้างๆคุณพ่อ แล้วก็มีคุณหมาป่าเดินเข้ามาทัก คุณหมาป่าบอกว่า กินสายไหมไหมหนู ลุงจะพาไปซื้อคุณหมาป่าเดินมากระซิบพีพีพร้อมกับชี้ไปที่ร้านสายไหม เออพีพีหันไปมองคุณพ่อคุณพ่อกำลังมองคุณแม่อยู่แล้วพีพีก็ตอบว่าไม่ไปหรอกแม่บอกว่าไม่ให้ไปกับคนที่ไม่รู้จัก พีพีพูดเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไปหาคุณพ่อ พ่อครับพีพีเรียกพ่อเสียงดังเลยเพื่อให้คุณพ่อหันมาแล้วคุณหมาป่าก็เดินจากไป แล้วคุณแม่ก็เดินถือกระทงมาพอดีเลยกระทงมาแล้วจ้ะไปลอยกระทงกันลูกพ่อก็จูงมือพีพีไปที่ริมสระน้ำพีพีก็ถือกระทงเพื่อลอยไปเพื่อไปลอยที่สระน้ำหลังจากนั้นพีพีก็บอกว่าพ่อครับช่วยเอากระทงกลับมาให้ผมหน่อยได้ไหมผมลืมอธิษฐานพ่อกับแม่ก็ยิ้มหัวเราะกันอย่างมีความสุขแล้วพีพีกับคุณพ่อคุณแม่ก็ลอยกระทงกันในริมสระน้ำอ่าแล้วนี่พีพีเขาไปทำอะไรนะครูเกดลืมแล้ว พีพีเขาไปทำอะไรนะ ไปลอยกระทงไปลอยที่ไหนอะ เวลาลอยกระทงเขาต้องลอยที่ไหนคะ ลอยที่สระน้ำใช่ไหมเอามาลอยในห้องเรียนได้หรือเปล่าไม่ได้แล้วถ้าลอยในห้องเรียนกระทงจะลอยไหมคะไม่ลอยแล้วต้องเอาไปลอยที่ไหน สระว่ายน้ำอ่าอ่ะทีนี้นั่งที่ เอามือวางไว้บนตัก ใช่เก็บขาด้วย อืม